ช็อกเปิดภาพล่าสุดแอร์ ภัณฑิลาหลังคลอดมีอาการแบบนี้ทำไงดี เป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วสำหรับแอร์ ภัณฑิลาฟูกิน เราจะเห็นว่าเธอนั้นพักฟื้นไวมาก สวยเป๊ะ หุ่นสวยเหมือนเดิม และเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกสาวอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แต่ล่าสุดทำหลายคนช็อกตกใจหนักมาก เมื่อเธอนั้นโพสต์ภาพต้นขาของตัวเองมีผื่นลมพิษขึ้นมาจำนวนมากพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ช่วงหลังคลอดลมพิษขึ้นบ่อยมาก คุณแม่คนไหนมีประสบการณ์แชร์หน่อยค่ะ อีแม่ต้องทำอย่างไงดีคะแฮชแท็กลมพิษแฮชแท็กอ๋อแอร์เองแฮชแท็กบันนี่แอร์ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับที่มีประสบการณ์มาแชร์ข้อมูลจำนวนมากในขณะที่กุ๊บกิ๊บคุณแม่ลูกสองได้แนะนำว่าภูมิตกแล้ว ต้องดูแลตัวเองดีนอนเยอะๆ หยุดงานหนักๆ งานที่คิดเยอะๆค่ะ และอีกหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นและความห่วงใยกันอย่างมากมาย